หนังสือเรื่องจริงอิงนิทานเล่ม 1 โดยฤาษีลิงดำ รวบรวมโดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ วันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2516 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม เรื่องที่ 38 ผีวัดช่างเหล็ก วัดช่างเหล็กนี้อยู่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้านั่งเรือลงไปตามกระแสน้ำไปทางกรุงเทพ ก็จะอยู่ทางใต้ของวัดหลวงพ่อจง คือวัดหน้าต่างนอกไม่มากนัก วันนั้นที่วัดช่างเหล็ก เขาจะรื้อกุฏิหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นกุฏิเก่าแล้ว แต่ยังแข็งแรงมาก มีความยาวสัก9 ห้อง ประตูหน้าต่างไม่กว้าง อากาศจึงไม่โปร่ง สมภารวัดจึงคิดจะรื้อแล้วทำใหม่ ทั้งพระและฆราวาสก็ช่วยกัน เริ่มรื้อกันแต่เช้าเมื่อตอนพระฉันข้าวเสร็จ ทำนั่งร้านขึ้นหลังคาเพื่อรื้อกระเบื้อง พอรื้อไปได้เกือบหมดแถว ก็ถึงเวลาเพล เจ้าอาวาสท่านก็สั่งให้พักกัน จนบ่ายโมงค่อยทำต่อ หลังพระฉันเพลเสร็จ ระหว่างนั้นก็นั่งฉันน้ำร้อนน้ำชากันไปในโบสถ์ ได้ยินเสียงลมดังอู้ขึ้นมา ด้านหลังวัดมีกอไผ่มาก ก็พากันเหลียวไปทางนั้น ปรากฏว่ามันไม่ใช่ลม เห็นเป็นผีตัวใหญ่มาก สูงกว่ายอดไผ่เสียอีก เดินข้ามยอดกอไผ่ ควงกระบอง เดินเข้ามาบริเวณนั่งร้าน แล้วก็กระชากนั่งร้านออกจนหมด แล้วเดินมาทางโบสถ์ ทั้งพระทั้งฆราวาส สมภารและลูกวัด ต่างก็ตกใจกลัวเกือบจะช็อกตายกันหมด เจ้าตัวนั้นเดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่ง แล้วก็หายไป กลางวันแท้ๆยังขนาดนี้เลย พอเจ้าตัวนั้นไปแล้ว ทุกคนก็พากันลงเรือข้ามมาหาหลวงพ่อจงที่วัดหน้าต่างนอก วันนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่กับท่านด้วยพอดี หลวงพ่อจงท่านปฏิบัติกรรมฐานได้ดีมาก และท่านได้แนะนำหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ตามสมควร ในเรื่องที่สำคัญ รวมถึงอารมณ์ของจิตด้วย ทีนี้พอคณะจากวัดช่างเหล็กไปถึง ก็เข้าไปกราบหลวงพ่อจง เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง หลวงพ่อจงท่านก็ชี้มาที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วว่า ถามท่านมาหาเขาดูซิว่ามีผีไหม พวกนั้นก็หันมามองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็บอกว่า เรื่องผีนี่ท่านโดนมาเยอะแล้ว หลวงพ่อปานเคยสั่งว่า อย่าอวดเก่งกับผี อย่าอวดดีกว่าพระ เรื่องนี้เป็นจริงทีเดียว ถ้าให้ท่านสู้กับผีเล็กก็ยอมสู้ แต่ผีใหญ่ไม่ไหวแน่ เขาก็ถามว่าเจ้าผีตัวโตนั่นคือผีอะไร หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ถ้าไม่ใช่ยักษ์ก็เป็นกุมภัณฑ์ เวลาจะรื้อกุฏิคงไม่ได้ไปบอกกล่าวเขาก่อนกระมัง เขาก็บอกว่าไม่ได้บอก เพราะว่าเห็นมันเก่าก็จะรื้อซ่อมแซม ท่านก็บอกว่ารื้อนะรื้อได้ แต่ว่าถ้าเจ้าของเดิมเขายังหวง เขาก็จะไม่ยอมให้รื้อ ถ้าจะให้ถูกเพื่อจะทำได้ไม่ติดขัด ก็เคยเห็นหลวงพ่อปานท่านบวงสรวงก่อนเสมอ ว่าเจ้าของเดิมเขาจะอนุญาตหรือไม่ ถ้าให้ท่านก็รื้อ ถ้าไม่ให้ท่านก็ไม่รื้อ หลวงพ่อจงท่านก็บอกว่า ความจริงผีที่มานั้นเป็นยักษ์ลูกศิษย์ท้าวเวสสุวรรณ เขาก็ถามว่าทำอย่างไรจึงจะรื้อได้ หลวงพ่อจงบอกว่าต้องตั้งศาลเพียงตาบอกกล่าวเสียก่อนว่าเราจะทำอะไร เมื่อทำก็ต้องทำให้ดีกว่าของเดิม ทำแล้วเล็กกว่าหรือไม่ดีเท่าเดิมไม่ได้ อย่าไปหากำไรเอาจากการรื้อเอาไม้มาขายไม่ได้ เจ้าอาวาสวัดช่างเหล็กก็รับปากท่าน และนิมนต์หลวงพ่อจงให้ไปบวงสรวง หลวงพ่อจงท่านก็ชวนหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปด้วย พอไปถึงท่านก็ให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำทำพิธีบวงสรวง และให้หลวงพ่อจงนั่งเป็นประธานเพื่อตกลงกับยักษ์ตนนั้น ขณะที่บวงสรวงก็ปรากฏผู้ใหญ่สี่องค์ ปรากฏกายขึ้นมา มีกระบองทุกองค์ ตัวสูงมาก หัวเลยศาลาขึ้นมา หลวงพ่อจงท่านก็นั่งอยู่ ทุกคนเห็นกันหมด โดยเฉพาะเจ้าอาวาสและทายกนั้นนั่งก้มหน้านิ่ง คงจะกลัวกระบอง นี่เป็นอานุภาพของหลวงพ่อจงทำให้ทุกคนเห็นได้หมด เพราะท่านมีอภิญญา ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ หลวงพ่อจงท่านก็ถามถึงเรื่องขอรื้อกุฏิ หัวหน้าเขาก็ตอบว่า
จะทำอะไรก็ไม่ได้บอกกล่าวกันก่อน และที่ทำก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้ดีขึ้น แต่คิดจะทำให้เลวกว่าเดิม ทำให้หลังเล็กลง ไม้ของสงฆ์ที่เหลือก็จะทิ้ง หรือเอาไปเข้าบ้านตัวเอง แบบนี้ก็ไม่อยากให้รื้อ แต่ถ้าทำให้ดีกว่าเดิม กว้างยาวเท่าเดิม เปลี่ยนรูปทรงบ้างก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็รื้อได้ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้ ทุกคนที่รื้อต้องทุพพลภาพไปทุกคน แต่ไม่ถึงตาย
หลวงพ่อจงท่านจึงถามเจ้าอาวาสกับทายกว่า ทำแบบนั้นได้ไหม ทุกคนก็ยกมือขึ้นพนม และรับปากว่าจะทำตามนั้น เป็นอันว่าเรื่องผีวัดช่างเหล็กก็จบไปท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ